แม่ไสยาครับซื้อเพิ่นแม่ช้างครับผม
ความสูงมันหลายบ่ครับฮ้อยนุ
158ครับผม
โอ้ยพี่น้องแม่ใหญ่แม่ยักษ์คักนะครับ
ครับ
เพื่อนเป็นควายสายต่างลูกผสมเนาะฮ้อยนุเนาะ
ครับเพิ่นเป็นลูกผสมครับตัวนี้เพิ่นเป็นลูกดาวซีพีครับผมแม่เพิ่นเป็นจับสารวัตรครับ พอเป็นดาวซีพีครับผมอันที่สองอันนี้เป็นควายไทยแลนด์ครับผม
แบบใดครับฮ้อยนุ
ควายไทยบ้านเขาเนี่ยแหละครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้อองทุกน่องขาวชัดเจนเลยครับควายคู่เนี่ย
ฮ้อยนุฮ้อยนุ
ตัวนี้มันเป็นควายสายปานสุรินทร์ครับผม ใหญ่ยักษ์เลยครับแม่เนี่ย
เพิ่นสูงหลายบ่ครับ
143ครับผมบ่ต้อมแต่รับประกันกัน142ครับผม
โอ้ยอ่างไงหนังลึกครับพี่น้อง
ครับอ่างไงหนาลึกไกลหนากว้างเล็บหนาครับตัวนี้ทรงลูกสุดยอดเลย
ครับฮ้อยนุสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวต้อมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คอกควายฮ้อยนุคือเก่าครับผม
โอ้ยคลิปนี้แม่ฮ้อยนุ มีจากรายการครับ
ครับผม คลิปนี้มี3รายการครับผมพี่ตะเมียใหญ่ๆใส่บิ๊กๆเลยครับผมบ่าวต้อมราคามิตรภาพครับ
เอาฮ้อยนุครับทีมที่อยู่ในบรรทุกให้พี่น้องเนี่ย
ครับไอ้ที่อยู่กับบ้านวังคูณตำบลกุดสะเทียนอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมเบอร์โทร 0929676988 ครับผม
แม่ที่เห็นนี่เป็นแม่สยักเนาะ
ครับแม่ไสยาครับซื้อเพิ่นแม่ช้างครับผม
ความสูงมันหลายบ่ครับฮ้อยนุ
158ครับผม
โอ้ยพี่น้องแม่ใหญ่แม่ยักษ์คักนะครับ
ครับ
เพื่อนเป็นควายสายต่างลูกผสมเนาะฮ้อยนุเนาะ
ครับเพิ่นเป็นลูกผสมครับตัวนี้เพิ่นเป็นลูกดาวซีพีครับผมแม่เพิ่นเป็นจับสารวัตรครับ พอเป็นดาวซีพีครับผม
เพิ่นท้องบ่ครับฮ้อยนุ
ท้องครับผม
ท้องกับตัวไหนครับ
ไอ้ท้องกับไอ้เจ้าแสนอุทัยครับผม
อุ้ยแล้วลูกสาวคนนี้ครับเนี่ย
ลูกสาวคือลูกสาวสร้างอุดรครับเพิ่งจะ7 เดือนครับผม
ฮ้อยนุส่วนเขาตัวถึงครับ
สนเมื่อเช้านี่ครับมันเลียนหน้าเลียนหลังครับก็เลยสนเข้ามันก็เลยหมูบยูฟูอยู่
โอ้ยบันไทยพี่น้องบันไทยไงคักเนาะฮ้อยนุเนาะ
ครับมันเก็บดังอยู่มันเก็บดังอยู่
เพิ่นเลยหมุนอยู่พี่น้องเพิ่นเจ็บจมูกเจ็บดังนะครับ
ครับ กินนมอยู่เพิ่นกินนมมาสินั่นแหละครับ
เพิ่นความสูงหลายไปเลยฮ้อยนุลูกสาวเพิ่นนะครับ
โหถือว่า830แล้วบ่เพิ่ง7 เดือน120กว่าแล้วเนาะเอาต้อมเนาะ
โอ้แต่ว่าเนื้อตัวลำคิงโครงสร้างเพิ่นดีคักเนาะฮ้อยนุเนาะ
ครับเนื้อตัวลำคิงสางแล้วเชื่องดีเด้บ่ต้อมนี่ เชื่องดีครับแต่ว่ามันก้มหัวบ่ยกหัวบ่ขึ้นเที่ยมันเก็บดัง
ผมว่าเพิ่นได้ทั้งสร้างอุดรนี่คือความยาวไหมฮ้อยนุ
แม่นครับนาเพิ่นคือสร้างอุดรเลยนะครับเนี่ย
กระดูกแข้งขายาม แต่ว่าเพิ่
มีใบมีหลอดมีเอกสารชัดเจนครับผม
นก็สิติดมาจากแม่เพิ่นนำเนาะฮ้อยนุเนาะคือได้ความหนาความลึกเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น แม่นครับความหนาความลึกท้ายดีได้แม่เพิ่นเหรอครับ
โอ้ ป้าพี่น้องแม่ใส่นี่โอ้บ่พลาดเลยครับ
ครับ แม่น
ใจลูกขนาดนี้นะครับ
การใจลูกมาทำลาไอ้เพิ่นสิดูจุนได้เราต้องลึงเพิ่นได้นั่นน่ะ ลูกสร้างอุดรเพิ่นสิมีสุโตหั่นล่ะ
โอ้ แม่นครับลูกสร้างดอนจะมีสะดือเป็นแบบนี้แต่ว่าคือใหญ่มาก็จะหายนะพี่น้องผมเห็นหลายตัวแล้วครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ฮ้อยนุเปิดไว้หลายปานใดครับราคา
เปิดไว้250,000 บาทครับผมต่อรองได้ครับผม
ฮ้อยนุครับ ขันพี่น้องเงินบ่ฮอดบ่ถึงเด้ให้แยกบ่
โอ้ก็แยกได้อยู่ครับลูกเพิ่นแยกได้เลยเด้แต่ว่ากินนมก็กินแน่บ่กินแน่ห้างแน่แล้วล่ะ ผู้ใดมีเงินหน่อยหรือว่าเงินบ่พอก็เอาแต่แม่ก็ได้หรือเอาแต่ลูกก็ได้ให้แม่นเอาทั้งสองตัวก็แห้งลดให้ได้อีกนะ
ฮ้อยนุตะกี้นี่แหละครับเป็นล้านเนาะ
โอ้ตะกี้เพิ่นซื้อมาล้านนึงครับแม่เนี่ย ครับ
โอ้ยพี่น้อง
แม่นี่หายากเด้ครับแม่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ ความสูงบ่ขาดได้บ่ต้องรับประกัน158เลย เอาตลับเมตรมาวัดก็ได้บ่มีบวกเพิ่ม
เนาะ
เดี๋ยวเทียลูกเพิ่นยางบ่ต้องถ่ายลูกให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนี่ยเนี่ยถ่ายลูกซาลูกเพิ่นยางเพิ่นเก็บดัง
โอ้เอาครับครับ
เอาเดี๋ยวให้หนูจับให้เบิ่งครับ
เอาพี่น้องเบิ่งหน้าตาชัดๆเด้อ
ครับ
ลูกสาวช้างอุดรนะครับ พี่น้อง
ครับผมแข้งขาไงได้แม่ครับ ไป <laughs> แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ ครับ
โอ้เนื้อหนังมังสาตุลูคักไฮโนลำโตนี่ยาวคือสร้างอุดรคักเนาะ
ครับ แม่นครับ แม่นเพิ่นได้แม่แม่เพิ่นก็ยาวเลยครับเนี่ย
โอ้
ครับอนาคตตัวนี้นี่พวกเรารุ่น160กว่าพวกเราตัวเนี่ย
ย พี่น้องเบิ่งนะครับ
160 170พวกเราลูกสร้างอุดร
คือแม่ ขนาดนี้นะครับ พี่น้องแล้วก็
ครับ
ผสมกับสร้างอุดรออกมาเป็นแบบนี้ผมมองว่าเพิ่นจะได้สูงกว่าแม่นะครับโน
ครับผม แม่นผมคิดว่าว่าแม่นได้ซ้ำแม่ก็ดีได้ป่ะต้อม <laughs> ครับ
โอ้ยครับครับครับพี่น้องจากสิมาคำใดเนาะพี่น้องเอาเลยครับ
ครับ เดี๋ยวยางวนให้พี่น้องเบิ่งครับยางวนให้เพิ่นเบิ่ง
ผมสิว่าบรรยายหลายดอกพี่น้องให้พี่น้องเอาให้เห็นเด้อครับเป็นยังไง
ครับเดี๋ยวนี้ก็เห็นแล้วเด้อหอยโนสิปล่อยเด้อครับเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวตวนเพิ่นนะ หอยโนสิปล่อยแล้วค่อยเรียนน้ำแม่เดี๋ยว
ไปล่ะไปไว้เก็บจมูกไป
<laughs> ไป
ไปล่ะไปโอ้
เนี่ยละเนี่ยอ้าวเนี่ยครับ
เอาวนให้พี่น้องเดี๋ยวมึงจะรอบครับ
นี่แหละครับที่เห็นจากจ้ากล้องยางน้ำเลยครับบ่ต้อม ครับพยางน้ำแม่ดีขนาด
โอ้ยพี่น้องผมว่าเป็นสร้างยางงึบงับงึบงับนะครับ
ครับนี่แหละครับแม่ลูกกันชัดๆครับผมนี่ครับ ห้อยนัวไอ้สนเข้าไว้ไปอย่างนี้บ่ต้อมเทียได้ขายแม่ออกห้อยนัวสิเก็บลูกไว้แต่นี่
โอ
ครั้บเทียมีควาย160คือเพิ่นน่ะนะ
ขันพี่น้องเงินว่ามาถึงเด้อพี่น้องมักราคาใดตัวใดนะครับพี่น้องสู่ตัวใดนะครับคุยกับฮ้อยนุเลยนะครับ ฮ้อยนุ ทุเรียนพี่น้องในฟังจะรอบนะครับ
ครับผมแม่นี่ก็คือแม่ของลูกสาวของดาวซีพี่แม่เพิ่นไปจับสารบัดนะครับสายแม่นะครับเด้อ ไอ้มีลูกเดินตามตัวนึงเป็นลูกเจ้าสร้างอุดรอายุ7 เดือนกว่าครับบ้าต้อม ห้อยนูเปิดไว้ในราคา 250,000 บาทครับผม ตั้งแต่กวนซื้อกันเป็นล้านครับผม
แมนครับ
ครับนี่เราพูดได้อยากได้คุยไงครับขันเงินบ่หลายบ่ต้อมเบี้ยงเด้เนี่ยเนาะลูกเพิ่นเนี่ย
แมงตัวลูกเนาะ
แม่นครับอนาคตเชียได้160เพียงไรแม่158แล้วคนสูงจับเท่าไรครับเนี่ยคนสูงร้อยเท่าไรร้อย
สูง165ครับ
นี่แหละครับเบิ้งดูครับท่วมหัวคนจูงนะครับเนี่ยเบิ้งเอาครับแต่ว่าห้อยนุว่า158ถ้าจะเกินเลยครับเบ้าต้อม
อุ้ยพี่น้องครับ
มีแต่สิเกินเลยมีแต่160กว่าแม่เนี่ย
ผมมาเป็นควายผูกไปให้นุ
แม่นครับไงก็บอกผู้พาพูดแล้ว <laughs> ครับผม
พี่น้องครับพี่น้องเงินพอมาถึงกับแยกลูกก็ได้ผมมองว่าอนาคตตัวนี้ใหญ่แท้ครับ
แม่นเบิ้งโอ้
ใหญ่ก็ ครับ
เล็บเพิ่นนะเพิ่นเชียงครับเบ้าต้อมเนี่ยลูกเพิ่นเนี่ย ไปไปไป ไปไป อยู่น้ำแม่ลูกอยู่น้ำแม่อยู่น้ำแม่
พี่น้องครับคันพี่น้องอยากได้แม่พันธุ์แม่บอกที่ไส้ยักษ์เด้อครับพี่น้องมีเท่าไหร่สู่เท่าไหร่คุยกับทางฮ้อยนุ๊นะครับ เอาฮ้อยนุ๊มีหลายตัวเนาะ
ครับมันมีหลายตัวไปเบิ่งตัวต่อไปครับบ่ต้อมครับ
ครับ ไปครับ ครับฮ้อยนุ๊นี่คือรายการที่2เนาะ
ครับผมรายการที่2อันนี้เป็นควายไทยแลนด์ครับผม
แบบไหนครับฮ้อยนุ๊
ควายไทยบ้านเขาเนี่ยแหละครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้อองทุ่งน่องขาวชัดเจนเลยครับควายคู่เนี่ย
ฮ้อยนุ๊แม่มันสูงบ่
แม่เพิ่นสูง142เอ้ย143ครับรับประกัน142ครับบ่ต้อม
แต่ว่าอ่างใหญ่นั่นลึกคักเนาะ
แม่นอ่างใหญ่หนาลึกท้องเลยครับเนี่ย
ท้องตัวไหนครับ
ท้องเจ้ามารวยจูเนียร์ครับ
โอ้ยจากเดือนแล้ว
ตัวลูกเดินตามกับลูกมารวยจูเนียร์กันครับ
เพิ่นท้องอย่างเดือนแล้วครับฮ้อยนุ๊
ท้องได้5 เดือนแล้วครับผม
โอ้แสดงลูกเพิ่นนี่ประมาณ7 เดือนบ่
แม่นครับลูกเพิ่นเพิ่ง7 เดือนครับผมลูกเพิ่นงามงามครับหนายกอกเป็ดดีดี
ลูกเพิ่นเป็นตัวเมียเนาะ
ครับมีลูกเดินตามเป็นลูกตัวเมียครับผม
โอ้กระดูกแข้งขาดีแท้ครับพี่น้อง ลูกสาวตัวเมียนะครับลูกสาวของมารวยจูเนียร์เนาะ
ไอ้ มารวยจูเนียร์ครับผมมีใบมีเอกสารเรียบร้อยครับผมข่าวสมจริงครับ
เอ้ย จังสี่เลยครับฮ้อยนุ๊เปิดไปเท่าไหร่
ไอ้ตัวนี้ฮ้อยนุ๊เปิดไว้ราคา 57,000 บาทครับผม
ป้าพี่น้องแม่บักไงนะครับ
แม่ 143นี่ครับนี่ขันอ้วนมากว่าธรรมดาเด้ครับ
ท้องบ่
กล้วยขาดน้ำเลี้ยงครับเห็นคนแดงๆสิบ่ต้องกล้วยมันนอนน้ำแดงเด้
โอ
ครับกล้วย้นอนน้ำแดง
นี่ใส่ใจคอพี่น้องเชื่องครับ
ครับเชื่องครับกินยาเก่งครับปากใหญ่ควายตัวนี้ เบิ่งปากเพิ่นเอิกว่าเผาใหญ่ไรหน้ากว้างครับ
โอ้หน้าตาแม่พี่น้อง ตาแต้มจ้ำจ้ำโคตรเนาะ
ครับผม
กระดูกแข้งขาใหญ่คักนะครับ
แม่นครับกระดูกแข้งขาใหญ่ ผู้ใดอยากได้ควายร้อยใหญ่ๆบ่ควรพลาดครับตัวนี้ครับ
เอายางพี่น้องเดี๋ยวมันจะรอบเลยครับ ไปเลยครับ เอาพี่น้องมึงทายางทาเดินเพิ่นเด้อครับ โอ้ยแม่ใหญ่เนาะฮนูเนาะ
แม่นครับแม่ใหญ่ครับแม่เนี่ยเฮ้ยหัวจะลูก2
ก็เป็นท้อง
ตัวครับบ่ต้อมลูก3ในท้องลืมบอกเพิ่น
ครับพี่โน้ทุเรียนเข้าๆให้พี่น้องฟังอีกรอบนะครับ
ครับผมตัวนี้แม่นี่เป็นลูกของล้าน500,000ด้วยครับเด้อแม่นี่ครับไอ้มีลูกสาวเดินตามตัวหนึ่งเป็นลูกของเจ้ามารวยจูเนียร์ครับผมในท้องกับท้องมารวยจูเนียร์5 เดือนครับผม ส่วนสูงสูง143ครับผม เปิดราคาไว้ 57,000 บาทครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ให้ติดต่อฮ้อยนุ๊มาได้เด้อครับเด้อบ่ว่าสิเป็นทั้ง Facebook ทั้งเบอร์โทรก็ได้ครับผม ไอ้ Facebook กับเฮียนุควายซิ่งครับเบอร์โทรก็ 0929676988 ครับผม
ครับ
ควายตัวใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆอย่างสี่กำลังสิเบิดไปแล้วครับตอนนี้ผู้ใดมีเงินเฝ้าซื้อครับผม
แมนครับพี่โนคือควายที่นี่
แม่นครับตอนนี้คนซื้อหลายกว่าคนขายครับผู้ไปหาควายมาขายก็หายากบ่ต้อมเดี๋ยวนี้
โอ้
ครับฮ้อยนุ๊บ่ค่อยได้ไปควายมากก็คือว่ามันหาบ่ได้ไหมบอกกันตรงๆเลยล่ะมันกำลังสิขึ้นแล้วบอกตรงๆ
คือราคาค่อนข้างจะขยับแล้วเนาะพี่โนเนาะ
แม่นราคาก็ขยับดอกควายเนื้อเพิ่นก็ซื้อดีกว่าเก่าควายเลี้ยงนี่แหละมันหาอึดนะ
โอ้ นี่ครับพี่น้องคือฟังจากปากฮ้อยนุ๊นะครับเพราะว่าฮ้อยนุ๊จะเป็นคนที่เลาะน้ำบ้านและกาตลาดนัดนี่คือจะไปเป็นประจำนะครับฮ้อยนุ๊จะรู้ว่าราคาขึ้นราคาลงเนาะฮ้อยนุ๊เนาะ
ครับ ครับผม
โอ
เอาไป้เบิ่งตัวต่อไป
ย ครับไปดูนี่คือรายการที่3เนาะ
ครับผมรายการที่3รายการสุดท้ายครับผมบ่าวต้อม
คือแม่ใหญ่เลยฮ้อยนุ
ตัวนี้มันเป็นควายสายปานสุรินทร์ครับผม ใหญ่ยักษ์เลยครับแม่เนี่ย
เพิ่นสูงหลายบ่ครับ
143ครับผมบ่าวต้อมแต่รับประกันกัน142ครับผม
โอ้ยอ่างไงหนังลึกครับพี่น้อง
ครับอ่างไงหนาลึกไล่หนากว้างเล็บหนาครับตัวนี้ทรงลูกสุดยอดเลย
อันนี้เป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกเจ้ามารวยจูเนียร์ครับผม
เป็นลูกซ้ายเนาะ
ครับผมเพิ่งจะได้เดือนกว่าครับ
<laughs> เพิ่นคือดากตุลูเลยครับ
แม่นครับน้ำนมแม่เพิ่นดีครับพวกนุ่มแม่ไงเลยเหรอ
มาพี่น้องแม่ว่าไงครับการส่งลูกนี่ดีคักนะครับ ฮ้อยนุเปิดแพงมาลูกตัวผู้อ่ะ
แม่ลูกตัวผู้เปิดไว้52,000 บาทครับผม
ว่าแม่เพิ่นใหญ่แล้วก็ส่งลูกดีเด้อพี่น้อง
ครับผมครับผม
เป็นลูกผูกกระซ่านะครับคือแม่แบบนี้คือเหมาะที่ไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อนะครับ
ครับ แม่นครับเบิ่งลูกเพิ่นที่ล่ะครับ เพิ่งได้เดือนกว่าสิเข้า2 เดือนหมึกใหญ่เหรอ
เอาพี่น้องเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นเด้อ ฮ้อยนุเพิ่นได้ประมาณลูกไหนนะครับ
กล้วยลูกที่3ครับผม
โอ้ยกำลังพอดีครับพี่น้อง
แม่นกำลังพอดีกำลังส่งลูกดีๆครับแต่ว่าการกินยาในสุดยอดเลยครับตัวนี้ กินยาเก่งครับ
โอ้ยกระเบิ งปากเพิ่นครับพี่น้อง
ครับเพิ่นปากไงเบิ้งไรหนากว้างนี่ครับบ่ต้องอัตลักษณ์ชัดเจนครับ ข้อถุงเท้าขาว
โอ้พี่น้องครับเบิ่งชัดเจนเด้อกระดูกแข้งขาเล็บเพิ่นหนาคักไหมครับ
ครับ ครับ แม่นครับ แม่นเล็บหนาไว้ตัวนี้
เอาจุงย่างให้เบิ่งสวดทรงเพิ่นนะครับ
ครับผมเอาให้ทีมงานจูงให้เบิ้งครับบัดนี้
มาเลยครับ
ครับแม่ใหญ่ๆสิครับบ่ต้องเป็นต้องไปเก็บไปพัฒนาครับ
เอาพี่น้องเบิ่งบรรทายเบิ่งให้ชัดเจนเด้อ
ครับ
โอ้ลูกสายนี่เพิ่นดีแท้เนาะพี่นูเนาะ
แม่นครับให้ลูกดีอยู่
อนาคตนี่ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ
แม่นครับเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
ขนาดเดือนน้อยๆก็ยังสำนีไหมครับพี่น้อง
ครับผม
มาเลยครับ โอเคครับมา ข่าวไปเนอะทุเรียนข้าวๆให้พี่น้องฟังอีกรอบนะครับ
ครับผมตัวนี้ก็เป็นแม่สายปานสุรินทร์ครับผมมีลูกเดินตามตัวผู้เป็นลูกของเจ้ามารวยจูเนียร์ครับส่วนสูง143ครับผมฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา52,000 บาทครับต่อรองได้ครับขันบ่ไกลก็ไปส่งฟรีเลยครับเด้อไว้แม่ใหญ่ๆอ่างๆกันสิก็เริ่มหายากแล้วครับบ่าวต้อมครับ
แมนครับ
ก็คือตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ ฮ้อยนุก็บ่ได้มาหลายมันหายากแล้วไว้แม่ใหญ่ๆแม่ดีๆก็ได้ ครับหาได้อยู่ขันแพง
ครับผมเนาะฮ้อยนุเนาะ
<laughs> ครับ นักเที่ยวก็แพงหลายเขากับบ่กล้าเอามาให้พี่น้องอะนะ
ครับ
ครับเอาไอ้นี่ราคาให้พี่น้องได้ไปแบ่งปันให้พี่น้องได้เอาไปต่อได้อย่างสินะครับ
ครับฮ้อยนุ ก็คือแม่นี่เด้อพี่น้องกับเหมาะสำหรับพี่น้องที่เอาไป พัฒนาต่อนะครับ คือเพิ่นจะเป็นควายแม่ใหญ่นะครับ อ่างใหญ่หนาลึกนะครับ แล้วก็การส่งลูกเพิ่นดีนะครับ ฮ้อยนุ คลิปนี้มีสามรายการเนาะ
ครับ สามรายการครับผม
เอา ฮ้อยนุฝากถิ่มท้ายเลยครับ
ครับ ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับผม ซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับผม ให้คิดฮอดคิดถึงฮ้อยนุเด้อครับเด้อ ครับ มื้อนี้ก็เอามาฝากพี่น้องไว้สามรายการครับผม มักตัวใดก็ให้โทรหาฮ้อยนุกับเบอร์โทร 0929676988 ครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับฮ้อยนุ